สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาเบเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Stalker สาย Stealthy Strike ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งนะครับในเรื่องของการ Crowd Control หรือว่าการปั่นป่วนศัตรูเนี่ยก็ทำได้ดีที่สุดในบรรดาทุกสายของ Stalker กันเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนของความสามารถอื่นๆนั้นนะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ ในคลิปนี้เลยครับ
อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line at แอด จูบิโกนะครับ
โดยสำหรับ Stalker สาย Stealthy Strike นี้นะครับก็จะค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากครับในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างไปพร้อมๆกับการ Crowd Control ศัตรูอีกทั้งนะครับหากเราทำการโจมตีศัตรูที่ติด Crowd Control หรือว่าสถานะผิดปกติอยู่ ก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้อีกด้วยเอาละฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสายนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะครับด้วยการมาดูในส่วนของการอัพ status กันก่อนเลยดีกว่าครับ และสำหรับ status ที่เราจะอัพนำมาเลยนั่นก็คือค่า เอส ที อาร์ แล้วก็ค่า Dex นั่นเองครับ เนื่องจากอาวุธประจำสายนี้เนี่ยจะมีการเอาค่า เอส ที อาร์ กับค่า Dex เนี่ยมาคำนวณเพื่อเพิ่ม damage ดังนั้นนะครับสองค่านี้จึงกลายเป็น สอง ค่าที่สำคัญที่สุดสำหรับสายนี้นั่นเอง ส่วนแต้มที่เหลือนะครับก็สามารถที่จะเอาไปลงในส่วนของค่า Vit ได้เลย เพราะเนื่องจากว่าสายนี้เนี่ยจะเป็นสายที่เน้นโจมตีระยะประชิดนะครับด้วยการเข้าไปในดงศัตรูเพื่อใช้ skill ที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ ดังนั้นนะครับหากตัวละครของเราค่อนข้างที่จะบางเนี่ยก็อาจจะยืนทำ damage ได้ไม่นานเท่าที่ควรนั่นเอง ทั้งนี้หากใครที่อยากจะเน้นเป็นสายป่วนได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปอัพเป็นค่า Luck ก็ได้ครับเพราะว่าค่านี้เนี่ยจะไปช่วยในส่วนของการเพิ่มโอกาสในการที่จะปลดของของศัตรูเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาต่อกันที่การอัพ skill ครับ ในช่วงของการเป็นคลาสหนึ่งเนี่ย skill เอาตัวรอดทั้งหมดเราจะอัพหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Increase Dodge Shield Dodge Hiding หรือว่า Backslide เป็นต้น ต่อมานะครับในช่วงของการเป็นคลาสสองเราก็จะมี skill โจมตีเนี่ยให้ใช้งานได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มต้นกันที่ Passive Skill Crossbow Blade Mastery นะครับเป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค ให้กับเรานะครับเป็นจำนวน สามสิบ หน่วย หากเราใช้อาวุธประเภท Crossbow Blade ครับต่อมานะครับก็คือ Passive Skill Stealthy เป็น Passive Skill ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับให้กับเราเป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบห้า วินาทีหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน skill Hiding ครับ แล้วก็มาถึงสกิลพระเอกของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ Stealthy Strike เป็นสกิลที่จะใช้งานได้เมื่อเราอยู่ในโหมด Dagger นะครับ โดยจะทำการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ และจะทำการสร้างความเสียหายอีกเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุหากเราทำการกดใช้งานสกิลนี้ในขณะที่หายตัวอยู่ นอกจากนี้นะครับ Stealthy Strike เนี่ยก็ยังมีโอกาสอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับที่จะทำการ stun ศัตรูเป็นระยะเวลานานถึง สอง วินาที ในขณะเดียวกันนะครับ หากเราต้องการที่จะกดใช้งานสกิลนี้ในขณะที่อยู่ในโหมด Crossbow สกิล Stealthy Strike เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Blinding Shot ที่จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นจำนวน สี่ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ damage กายภาพแบบไร้ธาตุนะครับ ให้กับศัตรูสูงสุดเป็นจำนวน สิบ ตัวด้วยกัน อีกทั้งก็ยังจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้ศัตรูเหล่านั้นติดสถานะตาบอดในช่วงระยะเวลา สอง วินาทีครับ สกิลต่อมานะครับก็สำคัญมากๆสำหรับสายนี้ไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Passive Skill Rampage นั่นเอง ด้วยความที่สายนี้นะครับมีสกิลปั่นป่วนค่อนข้างที่จะเยอะ Passive Skill นี้เนี่ยก็เลยทำงานได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งความสามารถก็คือจะทำให้เรานั้นสร้างความเสียหายกับศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สูงสุดเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนคลาส สาม เป็น Stalker แล้วนะครับ Passive Skill ที่จะมาช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราทั้งหมดเนี่ยจะอัพหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ambush Attack นะครับ Slide Nade รวมไปถึง Graffiti เองเนี่ยก็อัพด้วยเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นสายที่เน้นปั่นป่วนศัตรู และหากใครนะครับที่เล่น Manual หรือว่าใช้สกิลกดมือเองบ่อยๆเนี่ยผมแนะนำให้อัพพวกสกิลที่มีความสามารถในการปลดของต่างๆของศัตรูด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Remove Weapon นะครับ หรือว่าสกิลที่มีโอกาสในการที่จะปลดอาวุธของศัตรูในช่วงระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ แต่ว่าโอกาสในการที่จะปลดได้นั้นก็จะขึ้นอยู่กับค่า Dex แล้วก็ค่า Luck ที่เรามี ซึ่งนอกเหนือจากการปลดอาวุธแล้วนะครับ ก็ยังมีสกิลอื่นๆอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลที่มีความสามารถในการปลดเสื้อเกราะของศัตรูออก สกิลที่มีความสามารถในการปลดผ้าคลุมของศัตรูออก แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ ก็คือสกิลที่มีความสามารถในการปลดหมวกของศัตรูออกครับ ต่อกันที่ส่วนของ Equipment หรือว่าของสวมใส่กันบ้างครับ เริ่มต้นที่ตัวอาวุธผมเลือกใส่เป็น Obsidian Crossbow Blade เป็นอาวุธที่มีความสามารถในการบวก base เอ ที เค แล้วก็เมื่อเราทำการโจมตีนะครับ ก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดพิษ แต่ถ้าหากศัตรูนะครับเหลือเลือดน้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะไม่ทำงาน ต่อมานะครับก็คือบวก หก จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค อีกเป็นจำนวน หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน บวก สิบ นะครับก็จะช่วยเพิ่ม เอ ที เค โดยการเอา เอส ที อาร์ มาบวกกับค่า Dex หาร สอง แล้วก็หาร สี่ร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เป็นโบนัส เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมาครับ สุดท้ายเลยกับการบวก สิบห้า ครับ หากศัตรูที่เราทำการโจมตีติดสถานะผิดปกติอยู่ เราก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อกันที่ส่วนของชุดเซตนะครับที่จะประกอบไปด้วยส่วนเสื้อ ส่วนผ้าคลุม แล้วก็ส่วนรองเท้า ผมเลือกใส่เป็นเซต Travising หรือว่าชุดเซตแดงนะครับ เป็นเซตที่นอกจากจะช่วยเพิ่ม damage กายภาพให้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้ว ก็ยังจะช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี แล้วก็ค่า Def ทำให้ตัวละครของเราที่เป็นสายโจมตีระยะประชิดนั้น สามารถที่จะยืนรับ damage แล้วก็สู้กับศัตรูในระยะประชิดเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับหากเราทำการใส่เซตนี้จนครบทั้ง สาม ชิ้น ก็จะได้รับเอฟเฟกต์เซตที่เพิ่มขึ้นมาด้วย นั่นก็คือจะได้รับ เอ ที เค เพิ่มเป็นจำนวน สอง หน่วยในทุกๆ หนึ่ง เอส ที อาร์ ที่เรามีอยู่ครับ ซึ่งนอกจากในส่วนของชุดเซตแล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่สามารถที่จะ stack กันได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือประดับนั่นเอง โดยในช่วงเลเวล หกสิบห้า จนถึง แปดสิบห้า นี้นะครับก็จะมีประดับที่มีความสามารถคล้ายๆกัน นั่นก็คือประดับที่มีความสามารถในการบวกค่า เอส ที อาร์ แล้วก็ค่า Dex อีกทั้งนะครับก็ยังมีความสามารถที่คล้ายๆกันกับชุดเซต Travising อีกด้วย นั่นก็คือจะได้รับ เอ ที เค เป็นจำนวน สี่ หน่วยในทุกๆ สิบ เอส ที อาร์ ครับ และสำหรับส่วนแฟชั่นนะครับที่จะประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตา ส่วนปาก ส่วนปีก แล้วก็ส่วนชุดนะครับ ก็พยายามหาเป็น option ที่มีความสามารถในการที่จะทำให้เรานั้นสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ option Ignore Def นั่นเอง นอกจากนี้นะครับความสามารถในการเพิ่ม เอ ที เค ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่จำเป็นทั้งสิ้นเลย นอกเหนือจากนี้นะครับก็พยายามหาเป็นในส่วนของการบวก all attribute หรือว่าจะบวกในส่วนของค่า เอส ที อาร์ แล้วก็ค่า Dex เป็นหลักเนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่า สอง ค่านี้นะครับเป็น สอง ค่าที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมาก ในการที่จะทำให้ตัวอาวุธ Obsidian Crossbow Blade ของเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของ Base เอ ที เค ให้กับตัวละครเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของการ์ดกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ส่วนอาวุธนั้น ผมก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายกับ monster หรือว่าบอสตามธาตุเผ่าขนาดได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยหากใครนะครับที่จะเอาไปใช้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกใส่เป็น Skeleton Worker หรือว่า Hydra เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับหากใครที่มีงบน้อยหน่อยก็อาจจะเลือกใส่เป็นการ์ดที่มีความสามารถในการบวก เอ ที เค รวมไปถึงการ์ดที่สามารถมอบสถานะผิดปกติต่างๆให้กับศัตรูเนี่ยก็จะช่วย combo กับ skill ต่างๆของสายนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ต่อกันที่ส่วนของเสื้อเกราะนะครับผมเลือกใส่เป็นการ์ดม้าน้ำการ์ดที่มีความสามารถในการป้องกันสถานะแช่แข็ง แล้วก็ช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี ให้กับตัวละครของเราอีกด้วยครับ ต่อกันที่ส่วนของผ้าคลุมครับด้วยความที่เราเป็นสายที่เน้นโจมตีระยะประชิดแถมยังจะต้องเข้าไปอยู่ในดงศัตรูด้วยนะครับ การที่มีความสามารถในการที่จะลด damage จาก monster หรือว่าบอสตามธาตุแล้วก็เผ่าต่างๆเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสำหรับใครนะครับที่เน้นเอาไปใช้สู้กับผู้เล่นด้วยกันการ์ดที่มีความสามารถในการลด damage การโจมตีไร้ธาตุอย่างเช่น Orc Baby หรือว่า Radic เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่สามารถที่จะหยิบมาใช้งานได้ทั้งสิ้นครับ ในส่วนของรองเท้าครับ ผมก็จะเลือกใส่เป็น v e r i t Card หรือว่าการ์ดหมาเน่า การ์ดที่จะช่วยบวกในส่วนของค่า Max เอช พี แล้วก็ mana ให้กับเรา เพราะสายที่เรากำลังบิวอยู่ในตอนนี้นะครับ เป็นสายที่ใช้ skill รัวๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับ การที่มี mana ติดเอาไว้หน่อยเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีครับ ต่อกันที่ส่วนของประดับกันบ้างครับ ผมเลือกที่จะใส่เป็น Mantis นะครับ การ์ดที่บวกในส่วนของค่า เอส ที อาร์ แล้วก็ เอ ที เค แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ ยิ่งเรา awake เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งได้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงโฮลองนะครับ การ์ดที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะขุดศัตรูที่หายตัวอยู่ได้ ด้วยความที่ Stalker นั้นไม่มีความสามารถนี้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาการ์ดใบนี้เนี่ยมาใช้งาน ซึ่งหากใครนะครับที่อยากได้ damage เพิ่มเติมจากการ์ดใบนี้ ก็จะต้องทำการ awake สักหน่อยนะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เอ ที เค แล้วก็ Physical Damage ที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยครับ สุดท้ายเลยก็คือในส่วนของหมวกครับ ถ้าจะเลือกเป็นการ์ดที่หาได้ง่ายๆเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเป็นแชมป์หรือว่าหนูท่อก็ได้นะครับ การ์ดที่บวกในส่วนของค่า เอ ที เค แน่นอนละครับว่ายิ่งเรา awake ไปมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ เอ ที เค ที่เพิ่มมายิ่งขึ้นเท่านั้นอีกด้วยครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนของ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองนั่นเอง โดยสำหรับเฟืองแรกที่เหมาะสำหรับสายนี้ นั่นก็คือ Malice ครับ โดยความสามารถของเฟืองนี้ก็คือเมื่อเราทำการสร้างความเสียหายกายภาพให้กับศัตรู ก็จะมีโอกาสในการสุ่มมอบ debuff บางอย่างให้กับศัตรูตัวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูติดพิษ ติด stun ติดตาบอด ติดใบ้ ติดแช่แข็ง หรือว่าติด curse เป็นต้น โดยหากเราใช้อาวุธประเภท Dagger อยู่นะครับ ก็จะมีโอกาสในการทำให้ศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใช้ crossbow นะครับ ก็จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะผิดปกติ ต่อกันที่เฟืองที่สองเลยนะครับ นั่นก็คือ Maiming Toxin เป็นเฟืองที่มีความสามารถในการที่จะทำให้ศัตรูที่ติดพิษอยู่นั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆครับ และสำหรับเฟืองสุดท้ายนะครับ เป็นเฟืองสำหรับใครที่อัพ skill ถอดของของศัตรูออก นั่นก็คือ Reading Wheel โดยความสามารถของเฟืองนี้นะครับ ก็คือจะเพิ่มโอกาสในการที่จะถอดของของศัตรูเนี่ยได้สำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ซึ่งหากรวมกับความสามารถเดิมของตัว skill เนี่ยก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับเพิ่มเติมอีกจากการเอาค่า Dex แล้วก็ค่า Luck ไปคำนวณครับ โดยสำหรับใครนะครับที่ตามดูคลิปไกด์อาชีพ Stalker จากช่องผมมาโดยตลอดเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าแต่ละสายนั้นก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป โดยสาย Backstab นั้นก็จะเป็นการเน้นสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้อย่างรุนแรงด้วยการโจมตีติด Critical สาย Holy Strike ก็จะเน้นสร้างความเสียหายระยะไกล ส่วนสาย Stealthy Strike นี้นะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปพร้อมๆกับการ Crowd Control ศัตรูนั่นเองด้วยความสามารถของ skill Stealthy Strike เนี่ยมีความน่าสนใจตรงที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรง โดยเฉพาะหากเราทำการหายตัวก่อน แล้วค่อยทำการกดใช้งาน skill นี้ ก็จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับหลังจากที่ทำการสร้างความเสียหายไปแล้ว ก็ยังมีโอกาสในการที่จะ stun ศัตรูได้อีกด้วย ซึ่งความสามารถในการปั่นป่วนตรงนี้แหละครับที่จะมาช่วย boost damage ให้กับสายนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะด้วยความสามารถของตัว Passive Skill และด้วยความสามารถของตัวอาวุธ Obsidian Crossbow Blade ที่มีความสามารถเหมือนกันเลยครับ นั่นก็คือหากเราทำการโจมตีศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติอยู่ เราจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยตัว Passive สิบห้าเปอร์เซ็นต์และตัวอาวุธอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมแล้วเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งจุดน่าสนใจของสายนี้ นั่นก็คือในส่วนของอาวุธนั่นเองครับ โดยสำหรับ Obsidian Crossbow Blade นั้นเป็นอาวุธที่ช่วยบวก base เอ ที เค ให้เยอะมากๆครับ เพราะนอกจากจะช่วยบวก base เอ ที เค พื้นฐาน แล้วก็ได้ เอ ที เค เพิ่มเป็นจำนวน หกเปอร์เซ็นต์หลังจากตีบวก หก นะครับ ก็จะสามารถบวกเพิ่มได้อีกจากการตีบวก สิบ เพราะจะเป็นการเอาค่า เอส ที อาร์ บวก Dex หาร สอง แล้วก็เอาไปหาร สี่ร้อยห้าสิบ คูณ หนึ่งร้อย ก็จะได้เป็นจำนวน เอ ที เค พื้นฐานที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่งรวมๆแล้วนะครับก็ทำให้ตัวละครของผมเนี่ยมี base เอ ที เค ที่สูงมากยิ่งขึ้นถึง แปดพัน กว่าหน่วยกันเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทำไกด์สาย Backstrap กับสาย Holy Strike เนี่ยก็มี base เอ ที เค อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน เท่านั้นครับ ทีนี้นะครับเรามาดูความสามารถเพิ่มเติมกันบ้าง หลังจากที่ทำการเปลี่ยนโหมดจาก Dagger มาเป็น Crossbow นะครับ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายระยะไกล ที่รูปแบบการโจมตีนั้นก็จะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าในตอนที่ใช้ Dagger เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบ แต่หลังจากที่ทำการเปลี่ยนมาใช้เป็น Crossbow เนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวนมากที่อยู่ด้านหน้าแทน นอกจากนี้แล้วนะครับสกิลเนี่ยก็ยังจะเปลี่ยนไปอีกด้วยครับ จาก Stealthy Strike กลายเป็น Blinding Shot เป็นสกิลที่มีตัวเลข damage น้อยลงนะครับ แต่ว่าจะสามารถสร้างความเสียหายเนี่ยได้รัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับในเรื่องของการ Crowd Control ก็เปลี่ยนจากการ stun เป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยติดตาบอดแทน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับว่าการใช้ Dagger ดีกว่า หรือว่าการใช้ Crossbow ดีกว่า เอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสลับใช้งานได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะครับ ฟังข้อดีกันมาเยอะแล้ว เรามาฟังในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ ด้วยความที่สายนี้เนี่ยเป็นสายที่เน้นสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง อีกทั้งนะครับในเรื่องของการ Crowd Control เนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานในโหมดที่ต้องสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่สิ่งที่สายนี้ทำได้ค่อนข้างแย่นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการเอาไปใช้ล่าบอส เอ็ม วี พี หรือว่าการเคลียร์บอสใน dungeon ต่างๆ อย่างเช่น Helheim Elfheim รวมไปถึงหอคอยร้อยชั้น Endless Tower เป็นต้น เพราะว่าในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว หากเทียบกับสายอื่น อย่างเช่น Backstrap หรือว่า Holy Strike เนี่ยสองสายนั้นก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Stalker สาย Stealthy Strike ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ไปพร้อมๆกับการ Crowd Control นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ